คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับผมวันนี้ลงคลิปช้านิดนึง ครับเนื่องจาก เมื่อเช้ามีธุระนะครับผมมีธุระก็เลยยังไม่ทันได้ทำคลิปครับผม วันนี้ก็ขออภัยครับช้านิดนึง เอามาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับผม น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำ วันที่ 12 ตุลา 2567 นะครับเมื่อวานแอดให้เด่น0รอง 9 ครับผม3ตัว 409 กับ 694 ครับ2ตัว 0409 9496 ตัวกันเป็น 64 ครับ ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผม 4:30 ออก 706 กับ 41 นะครับผมได้วิ่งรูด0ครับ พิเศษครับผม5:30 444 กับ 17 ครับผมรอบนี้ก็หลุดไปครับผม ปกติครับผม763กับ35ก็ให้64เนาะรอบนี้ก็หลุดไปครับผม VIP ครับผม231กับ00ก็ได้แค่วิ่งรูด0นะครับ วันนี้สายเจาะไม่เข้านะครับผมได้สายวิ่งรูด2เด้งสายเจาะไม่เข้าก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม น้อยรวมประจำวันอาทิตย์ที่ 13 ครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ครับผม สำหรับวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 8 ครับผม เด่น 8 รองเป็น 9 นะครับ เด่น 8 รอง 9 ครับผม เด่น 3 ตัว 489 ครับ ส่วนรอง 3 ตัวนี้ได้ 591 ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา 489 ครับผม 3 ตัวเด่นครับแล้วก็ 591 ครับผม 3 ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 8 ครับผมเด่น 8 ครับเด่น 3 ตัว 489 ตัด 2 ตัวเด่นได้ 84 ครับผม 84 กับ 89 นะครับผม 84 กับ 89 ครับผม ต่อไปเป็นรองนะครับผมรอง 9 ครับ รอง 3 ตัว 591 ตัด 2 ตัวรองได้ 91 ครับผม 91 กับ 95 นะครับ 91 กับ 95 ครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จะได้ตัวกันจากชุดเด่นเป็น 49 ครับผม ส่วนตัวกันจากชุดรองวันนี้ก็จะเป็น 51 ครับ ตัดหมดแล้วครับวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดหมดแล้วครับวันนี้จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ครับ วันนี้ได้เด่น8รอง9ครับผม เด่น3ตัว489รอง3ตัว591ครับ เด่น8รอง9นะครับผมเด่น3ตัว489รอง3ตัว591ครับผม เด่น2ตัวครับ84 89รอง2ตัว91 95ตัวกันเป็น49กับ51นะครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ84 89รอง2ตัว91 95ตัวกันเป็น49กับ51นะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น8รอง9นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น8รอง9ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมเด่น8รอง9ครับจับคู่กันได้8 9ครับผมตัวเน้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวแอดก็จะขอเน้นที่91ครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมเน้น89กับ91ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ